สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Krammy TV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาลง rank มาเล่นฮีโร่ Bright กันนะครับ แต่ที่แปลกกว่าทุกวันก็คือสุ่มเจอตี้แหกตำราครับ ด้วยการหยิบ Jinna เข้าป่านั่นเองครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลย ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับสำหรับ Bright และก็ Jinna ฟาร์มป่าครับ จะชนะหรือว่าแพ้เราก็มาดูไปพร้อมกันเลยครับ
The most beautiful sight is a world without war.
เหมือนไอริจะลงมาแล้วนะครับ มาดูกันว่าไอริเขาจะเข้าเลนหรือจะไป invade buff เราต้องตีเอาเลเวล2ก่อนนะครับ ถ้าหากเลเวลเราสูงกว่าเราจะได้เปรียบครับ
I fix what I see.
ไอริไม่โผล่แบบนี้น่าจะเข้าไป invade buff เราแน่นอน ต้องปา skill 1 sec ก่อนครับ นั่นไง อ่าเลือดแค่นี้ เลือดแค่นี้ แตกครับ
เด็กๆไปน้อง
Better than last time.
นี่แหละครับการที่เราเลเวลสูงกว่า แถมไอริเขาก็ invade buff เราจนเลือด low แล้ว เราก็เลย kill ได้สบายนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆหาเงินหาเวลไปก่อนช่วงแรกๆ
Even though
เทลเราแตกครับ ดูครับฝ่ายตรงข้ามเขาฟาร์มเสร็จและ Jinna เรายังไม่ออกจากป่าเลยครับ สำหรับ Jinna ก็ไม่ใช่ว่าไม่ควรหยิบมาฟาร์มนะครับ ที่จริงมันก็ฟาร์มได้ถ้าเราเล่นคล่องๆ แต่มันจะฟาร์มช้ามาก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยหยิบมาฟาร์มทำให้มันเดินเกมช้าเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยหยิบมาฟาร์ม แต่จะไปเล่นเลนกลางแทน Jinna เราสั่งโจมตีครับ ไม่เอาเพื่อนไม่เอาถอยก่อน เรายังไม่มี ulti เรายัง fight ไม่ได้ โอเคครับ ตอนนี้เราเลเวล4แล้วมี ulti แล้ว พร้อม fight ครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Even though Edris is gone, I can still hear him.
Double kill.
โอ้โห ทีมเราเอาเรื่องอยู่ครับ ถึงจะมี Jinna เข้าป่าก็เถอะ แต่คนอื่นถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ
Can you accept such power?
ตอนนี้ยังไม่ถึง 5 นาที เรารีบเคลียร์คลิปให้เสร็จแล้วก็ไปเติมเพื่อนในเลนอื่นกันครับ แต่ที่สำคัญเราต้องกลับเลนให้ทันนะครับ
You meet interesting people on a rough adventure.
ดูเหมือนเลนบนจะมีเรื่องครับ แบบนี้ต้องแจมครับ ต้องแจม มาแล้ว เอาด้วงก่อนเลย นี่ ไม่สนครับ ป้อมเราไม่สน ตีมี่ แตก ไม่สนครับ ดูขนาดป้อมยังทำอะไรเราไม่ได้ double kill เลยครับ จังหวะนี้ ต้องกลับบ้านก่อนครับ เลือดไม่มีจะ fight ต่อละ มาแล้วครับ กลับมาลุยกันต่อครับ ไอริจะตุยป้อมเหรอ เพื่อน เพื่อน อย่าห่วงฟาร์มเพื่อนกันป้อมหน่อยเพื่อน
Can you accept such power?
ไงล่ะ ไอริ เป็นไง Jinna ฟาร์มป่า โดนกระทืบเข้าไปเลือดเกือบหมดหลอด เฮ้ยเพื่อน ด้วงมาทางซ้าย ด้วง โอ้โห เสียดายครับ ผมไม่มี ulti ถ้ามี ulti แล้วก็แต่ละตัวน่ากินทั้งนั้นเลย
You meet interesting people.
ทำไมเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันซิวๆจังเลยครับทุกคน คิดเหมือนกันไหมครับ คิดไหม สงสัยเขาจะกลัวบารมีของพระเข้าป่ามั้งครับ <laughs> ออร่าของพระแรงเขาก็เลยกลัวครับ เฮ้ยด้วงเลือดเหลือแค่นี้ <laughs> ยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยโดนสายฟ้าทูเลนตายครับ อ้าววีล่ามาส่งจูบ แบบนี้ต้องมอบความรักให้ <laughs> แตกไปอีกแล้วครับวีล่า เข้ามาทำไมเราอยู่กันตั้ง4คน ด้วงตายแบบนี้ก็สวยดีครับ แบบนี้เราก็ต้องเวทครับ เวทให้หมดครับ buff แดงครับ buff แดงเราก็จะเอาเวทให้หมดครับ จังหวะนี้เวทให้หมด
You meet interesting people on a rough adventure.
อ้าว เฮ้ย ไอ้ด้วง โอ้โห อุตส่าห์ว่าจะเวทสักหน่อย เป็นไง ห่วง buff หรือเราห่วง buff เหรอห่วง buff เหรอเราห่วงเหรอ โอ๊ย ไอ้สัส แหม ไอ้ด้วง แค่ buff แดงอันเดียวทำเป็นห่วง buff โดนซัดดาวไปเลยครับเรา ไม่เป็นไรครับ กลับเข้าสู่เกมกันต่อ
Your team has destroyed a tower.
Is a world without war.
ว่าไงไอลิจะเอาเหรอ จะเอาเหรอข้ามีพระคุ้มครองนะดูดิพระข้าเข้าป่าเลยนะ เจ้าคิดจะสู้กับข้าเหรอ อย่างนี้นี่โอ้โหสาฟิกเกอร์ตาม ง่ายไป <laughs> ที่เล่นบอกว่าง่ายไปครับใช่ครับผมก็คิดอย่างนั้นนะครับทุกคนคิดเหมือนกันไหมรู้สึกว่าเกมนี้มันเล่นง่ายๆแล้วก็ซิลเกินไปอ่ะ สงสัยคงจะเป็นพลังของ Jinna ฟาร์มป่า ก็ถ้าหากว่าชอบ Jinna ฟาร์มป่าก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมรัวๆด้วยนะครับ
Is a world.
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองมาทำ Jinna ฟาร์มป่าดูซิว่ามันจะมีพลังแบบนี้ไหม เอาละครับซิลเกินไปจนเพื่อนเราเริ่มโยนเกมแล้วครับอย่าโยนเพื่อนเดี๋ยวเกมพลิก
Even though Edris is gone,
แตกครับ Jinna โอ้โหนี่พวกเจ้ามาทำบาปกล้ามาฆ่าพระถึงในป่าเลยหรืออ้าวไอริจะมาเวทครับแบบนี้ต้องดักหน้า ไอริ สวัสดีทอนแหมเลือดแค่นี้ มันตั้งหอมหวาน เราได้กรงเล็บมาแล้วครับนายด้วงอยากเจอพลังแห่งกรงเล็บใช่ไหม นี่ พลังแห่งกรงเล็บ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้ง
เป็นไงล่ะโดนพลังกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนขวนหน้าเข้าไป ต้องกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนครับ เรากลับมาลุยกันต่อครับ
Even though Edris is gone, I can still hear him.
Our Sage Golem has not respawned.
ทอนอีกแล้วเหรอเจ้าเลือดเหลือแค่นี้โอ้ยโอ้โหมันล่อครับมันล่อซื้อโอ้ยโอ้ยเกือบตายครับทุกคน
พี่ยังไม่ตาย
ใช่
มันทำอะไรพี่ไม่ได้
ดีนะที่มี flicker ถ้าไม่มี flicker ยังอยู่กลางดงตีนเนี่ยไม่รอดแน่ ดิวเลนโดนซัดดาวไปเลย ครับ
The most beautiful sight
<laughs> ขอโทษเพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ นี่พระเราโซพลังแห่งธรรมะเข้าไปแล้วจัดการถีบหน้าทีมี่ไปทีหนึ่ง พระเรามรณภาพไปแล้วครับทุกคน
Can you accept such power?
Let me get the buff.
The most beautiful sight is a world without war.
Your team has destroyed a tower.
นี่มันต้องอย่างนี้พระของเราอุตส่าห์เข้าป่า <laughs> ขิงเข้าไปเพื่อนขิงมันเข้าไปโอ้โดนด่าปากหมาเลยครับ <laughs> สวัสดีด้วงเดินมาเลือดแค่นี้ <laughs> แตกครับ
Heal the world for the future.
Your tower has been destroyed.
ลองปาเซ็กพุ่มดูซิมีใครอยู่ไหมเอ้ามีอยู่ตีมี่อยู่ด้วย <laughs> มีใครอยู่พุ่มนี้อีกหรือเปล่า ไม่มีครับ
Enemy has been defeated.
อ้าวตีมี่แหมมาทักทายแบบนี้อยากเจอพลังแห่งธรรมะเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเพื่อนถอยเพื่อนเยอะเยอะเยอะ
You meet interesting people on a rough adventure.
พอแล้วเพื่อนเราไปเอา dark แล้วจบเกมกันเถอะเพื่อน ดูเหมือนเพื่อนเราจะไม่มานะครับ ไม่เป็นไร ไปเอาป้อมล่างก่อนก็ได้ โอเคครับได้ป้อมล่างมาแล้ว มาเถอะเพื่อนมาเอา dark แล้วจบเกมกันเถอะโอ้โหเพื่อนเราเหมือนหิวคิวจัดๆอะ ไอเทมชิ้นต่อไปออกเป็นมุรามาสะละกันนะครับ หือตีมี่โผล่มาคนเดียวแบบนี้ น่าจะโดน จะไปไหนตีมี่มานี้มาให้คิวซะดีๆ
An enemy has been defeated.
Interesting people on a rough adventure.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ยมึงจะหนีไปไหน แล้วทำไมกูต้องมาเล่นไล่จับกับมึงด้วยวะเนี่ย
Enemy has been defeated. Enemy ultimate.
โอ้ยปวดหัวกับมึงจริงๆอุตส่าห์ไล่จับตั้งนานไม่ได้คิวซะงั้นเสียเวลาชิบหาย
Enemy double kill.
โอเคครับเพื่อนไม่มาเราโซโล่ของคนเดียวก็ได้วะน่าจะไหวอยู่นะครับเรามีดูเลือดใหญ่อยู่
Even if the fortress is gone, it's still here.
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ดันโดดเข้ามาตอนที่คองทุบพอดี แถมโดนแย่งคองไปอีก เจ็บใจสมัดเลยอ่ะ
Your tower has been destroyed. Triple kill.
โอ้โห พระเราโซพลังแห่งพระธรรม จัด triple kill เลยครับ ไม่เป็นไรเพื่อน โดน shutdown ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแก้แค้นให้ ไป
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้ย โอ้ย stun จังเลยล่ะ ให้กูขยับบ้างเถอะ โอ้ย Bright ไปไหน กูตายเพื่อน กูตาย โอเคครับ กลับมาลุยกันใหม่ อยากจบเกมแล้วอ่ะเพื่อน เทลเรียกครับ เทลเรียก ต้องไปหาเทล จังหวะนี้ต้องดักครับ ดักรอคนหลงครับ จะมีใครหลงมาไหมนะ
Surprise, motherfucker.
อ้าว ด้วงหลงมาแบบนี้ก็ต้องโดนลงโทษครับ
ทีหลังของเก่งวันนี้หน่อยนะ
แบบนี้ต้องลุยต่อ ถอน โอ้โห skill ไม่ถึง โอ้โห โดนสายฟ้าทิวเลนถึงกับ flicker เลยครับทอน ฝ่ายตรงข้ามตาย2น่าจะจบเกมได้แล้วครับ อ้าว ตีมี่ คิดจะอ้อมหลังมา stun พวกเราเหรอ ไม่ได้ ง่ายไปเพื่อน โอเค จบเกมเลยครับเพื่อน อ้าว ตีมี่ ยังจะเอาอีก ยังจะพยายามอีก เทลยิงทอนตายไปแล้วครับ เหลือไอริคนเดียว จะไปไหนไอริ โอเคครับ ไอริตาย ก็ชนะไปแล้วครับ ชนะด้วยพลังแห่งธรรมะครับ <laughs> รอบนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Bright แล้วก็ Jinna ฟาร์มป่าครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ MVP เกมนี้ก็เป็นของทูเลนไปนะครับ damage ของเขาอยู่ที่ 21.4% ครับ สำหรับเกมนี้ score kill อยู่ที่ kill 10 ตาย 3 assist 5 ครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ